สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมีชุดโต๊ะนะครับ ชุดโต๊ะแบบนี้ นี่ครับวันนั้นคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเราได้ลงชุดโต๊ะแบบครับเป็นสแตนเลสนะครับแบบชุดใหญ่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับ เรามาดูนะครับชุดโต๊ะแบบชุดเล็กนะครับ หน้าตาคล้ายๆแบบชุดใหญ่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันจะเป็น packing แบบนี้นะครับ ชุดแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาวัดนะครับ มาวัดขนาดเขาก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจัดเก็บแล้วอยู่ที่ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับหกสิบห้าเซนติเมตรเนาะ ถือว่าจะเอาไปกับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ความยาว หกสิบห้า นะครับ ครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสแตนเลสนะ ชุดประกอบนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับผมโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบไหน ก็แกะออกมาแล้วก็จะเป็นชุดขาเขานะครับ ชุดขาเขา เขากางได้ง่ายเลยนะครับกางได้ง่ายแบบนี้เลย จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้คล้ายๆกับตัวใหญ่เลยนะครับ แต่จะเล็กมาหน่อยนึงนะครับ ขนาดเขาจะลดลงมาหน่อย แล้วก็จะเป็น ชุดด้านข้างเขานะครับชุดด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเลย นะครับ เขาจะมีล็อกให้อยู่นะครับ ด้านแบบนี้นะครับ ประกอบง่ายนะ ผู้หญิงก็ประกอบได้นะครับ ประกอบได้เลยชุดแบบนี้ แล้วก็จะเป็นชุด ด้านฐานเขานะครับ แบบนี้นะครับ แบบเล็กๆแบบนี้ นี่ ใส่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูแบบนี้นะจะเป็นรูให้นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะครับ ขนาดเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่ นี่นะครับชุดเตะชุดโต๊ะเล็กนะครับ สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับตัวใหญ่เลยนะครับเป็นสแตนเลสน้ำหนักเบานะ น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันเลยนะครับ ขนาดกว้างยาวนะครับ ขนาดตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ เท่ากันเลยนะครับ ห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ นะครับ กว้างยาวเนาะ เดี๋ยวมาดูความสูงกันครับ ความสูงจากพื้น ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเซนติเมตรนะครับ ถือว่าถ้าจะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะครับ พอดีเลยนะครับผม น่าจะเป็นเก้าอี้ตัวต่ำๆนิดนึงนะครับ ก็วางของได้สบายนะครับ เป็นสแตนเลสแข็งแรงนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ มีถุงให้อย่างนี้ด้วยนะครับ ราคาตัวชุดนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเองนะครับ มีเยอะเลยนะครับที่ร้านเรานะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ส่วนนะครับช่องทางนะครับ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับก็คือ เพจนะครับ Facebook นะครับ Srirachacamp นะครับผมสองนะครับ ไลน์นะครับทาง ไลน์นะครับผมสามนะครับทาง Shopee นะครับผม แล้วก็ที่ช่องทางที่สี่นะครับทาง TikTok ก็ได้นะครับ เข้าไปหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ แล้วก็ไปจริงมันจะมีลิงก์ไลน์นะครับ ถ้าใครเข้าไปใน TikTok เนาะก็จะมีลิงก์ไลน์วางไว้นะครับ เข้าไปกดเข้าไปสั่งที่ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ก็จะมีสายหลายช่องทางนะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับชุดโต๊ะ สำหรับไปแคมปิ้งนะครับ ของ Srirachacamp นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวต่อไปกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับทาง Srirachacamp ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ